สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันหยุดพิเศษครับผม เป็นวันจันทร์แล้วครับผม แต่เป็นวันหยุด กะนัดกับผู้ใหญ่หน่อยครับผม ผู้ใหญ่หน่อยสิออกมาต่อนกนำทางสังคอม ว่าซั่น สิขี่มอเตอร์ไซค์มาครับพี่น้อง มาลัดกันกลางทางว่าซั่น ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ครับผม ทางสังคอมนี่แดดจ่างป่างเลยพี่น้อง แดด แต่ว่าทางผู้ใหญ่หน่อยฝนตกว่าซั่นครับผม ทั้งฝนตกฟ้าฮ้องว่าซั่น ทั้งบ้านดุง มาบ่ได้ว่าซั่น ผมก็เลยมาแวะต่อข้างทางครับผมพี่น้อง รอผู้ใหญ่หน่อยมาสมทบ แต่ว่ากล้องก็บ่ได้เอามา ไมค์ก็บ่ได้เอามาครับผม เพราะว่ามันสิมาต่อกับทีมงานก็เลยบ่ได้เอามานำ แต่งแต่แนวอยู่แนวกินเต็มหน้ารถอะยะมาครับ ก็สิใส่ถ่าผู้ใหญ่หน่อยครับ ว่าสิใส่นี่ละ แถวนี้ละ ตัวไม้ก็สิเป็นนกอ่างครับผมพี่น้อง อ่างสองอ่างสามนี่ละ มื้อนี้เอาเจ้ามนต์ดำออกมาเด้อครับพี่น้อง เจ้ามนต์ดำ ไฟที่แล้วนี่ก็หมานสองแต้มครับผม ไล่มนต์สำเร็จ ไฟนี้จักสิเป็นจังได ผมสิลองแก้แค้นเบิ่งอันหมายนี่ล่ะ เคยเอาเพิ่นมาอยู่ครับนี่ แต่ว่าบ่ได้ นกป่าบ่ลง โอ้ย แล้วพี่น้อง แล้ว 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 นกเขา แล้วนกเขาซ้ำ เอา ไปแล้ว นกเขาข้างนกหยัง เอี้ยง นี่ครับ ไอ้ใส่ขึ้นพุ่มอุยุนี่ นี่ มันนั้นใส่ต้นนี้บ่ลงครับผม เหนียวโพด เราสิใส่ขึ้นลองเบิ่งพุ่มๆ นี่ เอ้า ลุ้นนำกันครับผม มื้อนี้สิเป็นจังได๋ เจ้ามนต์ดำสิหมานบ่ ค้อนแรกครับผมของมื้อ แต่ว่าก็สวยเติบแล้วล่ะพุ่น ตะเว็น เนี่ย มีมดแดงบ่พุ่นนี่ ใส่ขึ้นแถวนี้ล่ะ ลองเบิ่ง ใส่เจ้ามนต์ดำขึ้นต้นอุ้มอุยุนะครับผมพี่น้อง นี่ ขันแล้วล่ะครับผม แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงปานใด เพราะคำวำคำวำนี่ลมครับผมพี่น้อง คุณครับ ลม มื้อนี้ลมแฮง ก็ฝนตกแล้วครับมื้อเช้านี่ ตอนนี้ลมครับผม พายุเข้า โอ้ย อุปสรรคมื้อนี้เลยครับนี่ เอ้า เป็นจังได๋ก็ได้ออกมาแล้วก็ต้องบุกต่อแล้วครับพี่น้อง ลุยต่อละ ตอนนี้เจ้ามนต์ดำได้ยินเสียงขันแล้วครับผม ก็แวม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 มานี่ นั่น ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว มาเป็นบาดเป็นบาดอยู่ ครับผม เอา ลุ้นต่อครับพี่น้อง นกป่าเข้ามาสองตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จุดต้นแห้งๆ นี่ ผมใส่ไว้นี่ บ่เถียงบ่สู้บ่หยังเลยครับผม ว่าตอดปอดเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าลมแฮง เจ้ามนต์ดำก็ได้ยินเสียงเรียกเอาเขาอยู่ครับผม นกป่าบ่หาวบ่หยังเลยนะ ถืกฝนบ่จังได๋ ผมบ่หาว บ่เถียงบ่โต้เลยครับ มาง่อยใส่คนเล่นเสยอยู่พี่น้อง ฝุ่นลม โอ้ย ลมแฮงครับมื้อนี้ พุ้นต้นที่ใส่ก็กวยโดนเดียนโดนเดียนอยู่ โอ้ ใครแต่ผมใส่ต่ำเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งสักพักก่อนครับ คันนกป่าบ่สู้บ่หยังก็อาจสิย้ายไปถ่าผู้ใหญ่น้อยอยู่ทางแยกพุ้นนะครับ ทางสิเข้าไม้พุ้นล่ะ เบิ่งอาการของนกป่าจักหน่อยก่อนครับผม 30 นาทีผ่านไปครับพี่น้อง นกป่าบ่สู้ครับผม น้อยตุดปวดอาบแดดเซยอยู่ มีแต่เสียงเจ้ามนต์ดำ ก็สิย้ายแหละครับผม แล้วก็สิไปรอผู้ใหญ่น้อยอยู่หม่องนัดกันไว้พุ้นแหละครับผมพี่น้อง ไปครับ เอาลงแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่น้อยครับผม เอาครับ มาแล้วครับผู้ใหญ่น้อย ผู้ใหญ่น้อยสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ มื้อนี้ ครับผม บินเดี่ยวครับ
มื้อนี้มามอเตอร์ไซค์พุ้นละคันมาลัดกันกลางทางครับพี่น้อง เอาเจ้าองค์บากมาไว้ซั่น ผมก็เอาเจ้ามนต์ดำมา นี่ครับสภาพไม้ปะนี่มองลัดกัน จักสิเป็นจังได เอาไปลุยนำกันครับพี่น้อง มันบ่มันก็ได้ เป็นนาปังนะครับ เป็นนาปังนาแซงมันเกี่ยวเขาแล้ว
ลืมมีดยังไง
นี่ครับผม ใส่เจ้ามนต์ดำไว้นะครับพี่น้อง ต้นกระโดนครับผม นี่เสียงคู่แล้วครับผม นี่เสียงนกป่าคู่พร้อม น่าจะร่วมแล้วครับ ตอนนี้ ผู้ร่วมก็ใกล้เคียงแล้ว เพราะมันมีสองสามต้นติดกันอยู่ครับผม เอา ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกสิมาบ่ เจ้ามนต์ดำครับผม ไล่มนต์สำเร็จบ่ นกป่ากับเจ้ามนต์ดำยังอัดกันอยู่ในต้นอยู่เลยครับพี่น้อง จักเถียงจักคู่ใส่กันอยู่ ตัวนี้ก็ลุ้นครับผม นี่ลุ้นแต้มแรกแล้วครับนี่ ตอนนี้ ส่วนนกผู้ใหญ่น้อยยังขันโยนอยู่ครับผม ขันโยนอยู่บนแถวยูคาพุ่น อันนี้ก็สู้กันอยู่ครับผม เรื่อยๆอยู่ ลมแฮงครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ยินเสียงนกปานใด มาเป็นบาด ว่าเป็นนกป่าออกแล้วครับพี่น้อง ครับ เห็นบินแวมออกไปบางอย่างนี่ โอ้ย บ่สำเร็จครับ ผู้ใหญ่น้อยไปย้ายนกแล้วเด้อครับเด้อ นกป่าบ่เข้า ว่าสิย้ายมาไว้ใกล้ๆนี่ครับ ใกล้ๆคนต้นแถวๆนี่ นกป่าอยู่นี่ครับ ขันอยู่นี่ บ่ยอมออกไปหา นี่น้อยเลยสิขยับเข้ามาหา ของผมว่าสิย่างเข้าไปจอบเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง ว่านกป่าออกแล้วล่ะ เห็นบินออกแล้ว เสียงเจ้ามนต์ดำยังเรียกกุดโก้กุดโก้อยู่พี่น้อง ผมว่าสิไปไล่ออกเลยครับผม ว่าสิย้ายต้น ส่งสู้กันโดนโพด ว่าสิยับลงไปใต้ๆพุ่นครับผม ลองเบิ่งไป ไล่ออกโลดครับพี่น้อง บ่คือดอก สู้กันอยู่โดนแล้วครับผม สิเป็นชั่วโมงแล้ว เจ้ามนต์ดำยังเรียกโคตรโก้โคตรโก้อยู่ โอ้ย โอ้ ไปแล้วครับ บินแล้ว บินแล้ว เฝ้ากันนี่ลิ โอ้ย บินแล้ว เอาใหญ่ต้นครับพี่น้อง แล้วก็สิเอาไม้ตัวนี้ละ ใส่เอาตัวนี้แหละครับผม บ่ยอมเหยียบให้ นั่น ใหญ่ต้นครับพี่น้อง ย้ายเจ้ามนต์ดำไป ขยับไปประมาณ 30 เมตรครับพี่น้อง ใส่ต้นน้อยๆ ครับอันนี้ นกป่าเขารวมอีกแล้วครับ เขาล้อม เขามาเถียงอีกแล้ว ตอนนี้เถียงกันอยู่ครับนะ นกป่าเสียงใหญ่กว่าเจ้ามนต์ดำ คู่หลายครับนกป่าตอนนี้ ตอนนี้ผู้ใหญ่น้อยเพิ่นย้ายนกแล้วเด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปใส่ข้ามฟากไปทางพุ้นละ หาหม่องลงอยู่ว่าซั่น นกป่าอยู่ฝั่งนั้นว่าซั่น เพิ่นว่า ของผมก็ว่าสิบ่มีหยังหรอกครับ ว่าสิย้ายนำลงไปพุ้นเนาะ ลงไปต่ำๆ ลงไปเรื่อยครับ สิเป็นจั่งใด ยังบ่เคยมาจักเทื่อเลยครับ ป่านี่ <coughs> แต่ว่าปัญหาก็คือพุ้น แบกไม้สิ แบกเสียมมาพุ้น หาหน่อไม้มาพุ้น โอ้ พี่น้อง เห็นบ่พุ้น เจ้ามนต์ดำนี่อาการบ่ดีปานใดครับมื้อนี้พี่น้อง มีแต่นกป่าเฮ็ด ส่วนหลายเจ้ามนต์ดำสิย่างครับ ดิ้นครับผม มื้อนี้บ่ค่อยเอาเลย เป็นอาการใดบุมื้อนี้ แต่นกป่าครับ เสียงนกป่าเฮียกตลอด นกป่าเป็นนกเสียงกลางขึ้นหน่อยๆ ครับผม คู่หลายคู่ยาว ทรงสิบ่คือปานใดมื้อนี้เจ้ามนต์ดำ ว่าสิย้ายครับผม ลองเบิ่ง ย้ายลงไปใต้ๆ ครับผม พากันย้ายมาอีกไม้ครับพี่น้อง บ่มีหยังครับผม มิดอิงติ่งเลยไม้นี่ นั่งเอาโตโซะเตเสะอยู่ บ่มีฮอดนกป่ามาเถียงมาขัน มีแต่นกต่อเจ้าหยังองค์บาก
แม่น
ขันโยน มันวันอยู่ ขันดีครับพี่น้อง แต่บ่มีนกเข้าไปใกล้
ขันดีแต่บ่มีแต้ม
เออ
นกบ่หมานย่านนี่เปิดลาดอยู่นำได้โดนผู้
เงียบครับผม มื้อนี้ลมแฮงครับพี่น้อง สภาพอากาศลมครับ สวยมาก ไคแน่แล้ว แต่มื้อเช้านี่ลม ช่วงนกสู้ก็ได้ เอ้า ลุ้นต่อครับพี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อนี้ ยังบ่จบอยู่ครับผม ยังบ่ค่ำอยู่
บ่มักทึกปานใด
เดินทางมาหมายใหม่อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาเรื่อยๆ ครับผม บ่มีหยังเลย มาตามทางเรื่อยๆ ครับผู้ใหญ่น้อย ลัดเลาะมาตามโคกตามป่าครับ มาลงมาหน้าถ้ำแล้วบัดนี้ หน้าปังหน้าเสี่ยง ผู้ใหญ่น้อยใส่ขึ้นแล้วครับผม เจ้าองค์บากเพิ่น ขันโยนขึ้นยกหนึ่งมิดแล้ว ส่วนผมเจ้ามนต์ดำยังบ่ขึ้นอยู่ อ๋อ เนี่ยค่อยๆ ใส่บนนกเขาแล้วอ่ะ นกป่าอยู่นี่ครับผม ป่าทึบนี่เป็นผีปราสาทเด้อครับนี่ ทางฝั่งนี้ ขันอยู่ในป่าครับผม บ่ยอมออกมาเลย ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆ ครับ นกป่ากับเขานอน น้ำอุ่มน้ำหยัง ผมกับเบิ่งลาดเลาก่อนครับ ใส่บ่ใส่ก็ได้ มันบ่คือก็บ่ใส่ มื้อสิบ่หมานครับพี่น้องเอ้ย ใส่นกถิ่มไว้ นกป่าก็บ่ขันจักความ จนนกป่าเข้ามาแล้วครับ เริ่มขันเริ่มหยังแล้ว ในผีปราสาทนี่ <laughs> สงสัยถืกกับงานศพพอดีครับพี่น้อง เขาเจ้าสิมาเผาพอดี เสียงเท่านี้กันเสียงว่า <laughs> แต่ในบ้านผมนี่ <laughs> โอ้ย เจ้ามนต์ดำกับนกป่ากำลังสู้อยู่ครับตอนนี้ ผม
นกสิแตกออกมาจากผีปราสาทพอดีละ
แตกว่าจังได๋ผมใส่ในผีปราสาท โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือขาดเสียว่าอะไร คือจังได๋ คือโพดแท้ นกกำลังเถียงกันอยู่ครับ ยินเสียงเพิ่นเปิดเพลงเท่านี้กันเสียงมาแล้ว
โอ้ย เจ้าบังผู้ที่ดัง
เอ้ย จุดพลุพร้อมแล้ว
โอ้ย
ตายถืกยามถืกมื้อแท้บุ เอ้า ว่ากันไปครับพี่น้อง
ผู้ตายก็ตาย
มื้อหมานก็หมาน มื้อบ่หมานก็บ่หมานละ ธรรมดาละครับผม เกมกีฬา
ใครอยู่ดิ หัวหน้าหมานอยู่อยู่เลย
โอ้ย เขาก็ได้จับสามตัวหั่นละ สองมื้อวันนี้ละ ก็เขาก็ได้ ฝุ่นนกกำลังสู้กันอยู่นะ โอ้ อันนี้เด้มาคู่อยู่นี่แล้วไปใส่เราปะนี่ เนี่ย เสียซ้ำ คือผมไปหากัน เอา ลุ้นต่อครับพี่น้อง ว่ากันบ่ได้แล้วครับผม แนวเจ็บเป็นเอ็นอุ่น แนวตาย บังคับกันบ่ได้ นับเจ้ามนต์ดำออกมา ออกจากผีปราสาทมาครับผม จักหน่อยคงสิมีการจุดพลุแล้วครับผมพี่น้อง เพิ่นเผาศพกัน ผมเลยยับออกมาทุ่งนา ตอนนี้ผู้ใหญ่น้อยจักไปไสเด้อครับเด้อ นกก็ย้ายออกจากหั้นแล้ว บ่เห็นแม่สาวแล้ว น่าสิไปทางพุ้นแล้วครับผม โอ้ย ต่อยากครับพี่น้องมื้อนี้ มนต์ดำก็เป็นมนต์ดำเถาะ บ่ไล่มนต์ให้ผมเลยมื้อนี้ เอ้า ลุ้นต่อครับผม ยังบ่ค่ำอยู่พี่น้อง มันบ่ายโมงครับผมตอนนี้ ใส่ฮ่มไว้จักหน่อยอยู่ดอก มีนกเขาบ่ ต่ำๆ เด้อครับนี่ ยื่นมือฮอดเลย นี่ สิฮอดแล้วนี่ มัน 2 เมตรครับผม แม่สาว 2 ท่อน บ่ฮอด 2 ท่อนซ้ำ นี่แหละครับ เอา ลุ้นต่อครับผมพี่น้อง เป็นยังไงก็ได้
ทางมา
โอ้ พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีเหตุการณ์ตื่นเต้นเลยเด้อครับ แต่ว่าเหตุการณ์ตื่นเต้นมาแล้วครับพี่น้อง มนุษย์ต่างดาว
ครับ
<laughs> อาจารย์เสกครับผมพี่น้อง บ่าย 3 แล้วเขาก็มาฮอด อุ้ย ใจเอาอีหลี เปิดประกาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำเนี้ย นั่นครับ เพิ่น
เห็นความหนาย่อเขาสิจำบ่ได้ติ
อาจารย์เสกเพิ่นสิมาเต้นโชว์ครับวันนี้ เฮ้ย อันนี้ถือว่าเป็นพระเอกซ่องผมแล้วครับ ตอนนี้เต็มตัวแล้ว <laughs> ใจรักขนาดเลย บ่าย 3 ก็มา มาแต่เป็นเสริมครับพี่น้อง ประมาณจักโล 30 กว่า
ประมาณนั้นล่ะ
พุ่นนะ ใกล้ๆ อุ้ย ใกล้ๆ ครับ 30 กว่ากิโลนี่แหละพี่น้อง
มันเป็นผู้เฒ่า
แค่
ว่าซ้ำน้อยนะ ขับรถเข้าเดี๋ยวก็ฮอด
แค่ปากซอย เอ้ย เอาลุยครับผมพี่น้อง จารย์เสกเอาตัวใดมานี่ ตัวเก่าบ่ว่านี่
คำเรียกร้อง
เอ้ย นกกันกระโจมเพิ่นน่ะ นกดินเพิ่นแหละครับผม วันนี้เปลี่ยนอาชีพเป็นนกพะเนียดโดยถาวรแล้วผมว่านี่
บ่เล่นนำหมู่ติ คันหมู่บ่ให้เล่นนำ
คันหมู่ไปเล่นนำครับพี่น้อง เอาเปรียบหมู่โพด เอาแต่นกดินมาเล่นโพด จักสิได้ต่อไปต่อ จารย์เสกเพิ่นมาเล่นซื่อๆ ครับ เพิ่นจังว่าเพิ่นก็เมือนั่นล่ะ กินแล้วเล่น <laughs> แต่นี่ก็บ่
คุ้มค่าเนาะบ้านเนาะ
แต่นี่ก็ยังบ่ได้มีนกมีหนูมาร่วมพอตัวอยู่
สูบยาก่อนบัดเนี่ย คุณชายมา เอ้า สูบยานี่
เขามาใกล้เติบอยู่เด้อหั่น มีเสียงฟังอันนั้นเริ่มเงียบ
เอ้ย จุดอัน จุดพลุเนาะ
บ่หันของเขาซอยนั้นหั่นน่ะ แต่มันชี้ไกลมานี่มันตัวเห็นนั่นน่ะ
นกอัน นกกำลังเข้าของอัน ของผู้ใหญ่น้อยอยู่ เขาเจ้าจุดพลุงานศพตำกันยานี่แตกหนีหมดเลย <laughs> เงียบกิ๊บ
บุญมีแต่กำบัง
เงียบกิ๊บ
ผมก็ว่างตินี่ เฮ้ย สิเอาออกแล้ว
ผมเขาก็ใส่ขึ้นหั่น
โอ้ เอามาก้อนสองติเนี่ย
ผมใส่ตีนพี่ว่าซ้ำหันว่าเขาเจ้ามาจัดงานศพ ผมก็เลยย้ายออกมาไปทางนอกทงมาสั่น
เขาก็จอดหม่องเดียวเนี่ย
ครับ
กูก็กล้าอยู่หม่องว่านน่ะ
กันนั้นแล้ว ผมว่าจะไปพูดผู้ใหญ่น้อยบ่ไปก็ยังว่า
ก็จอดหม่องโทรศัพท์มันตัวน่ะ ผมใส่สะบอกไปนะ
ผู้ใหญ่ชวนผู้ใหญ่น้อยไป อุ้ย ถ่ายอยู่นี่แหละ เพราะว่ามันจังน้อยก็ออกมา เพราะว่า
เอาปิดไปหั่นน่ะ
ยัง
โทรกันให้มันฟังเสียอยู่
โซนแล้วมันก็อย่างนั้น เอารุ่นต่อครับพี่น้อง อาจารย์เสกมาสมทบแล้วบาดนี่
ก็มีแห้งก่อนมา แต่ว่าให้อยู่ในสาวนี่นะ
เอาลงแล้วครับผม เจ้ามนต์ดำผม ว่าสิพากันย้ายไม้ครับ อาจารย์เสกมาสมทบแล้วสิย้ายไม้ละ ให้ผู้ใหญ่น้อยไปเอานกอยู่ครับผม ไป เขาจุดกระโพกไรแล้ว จุดบังพลุ โอ้ จุดอันนั้นพุ่นแหม พลุพุ่นแหม เว้ย
อยู่หน้าผมตื่นเลย
นกป่าเงียบกิ๊บเบิดเลยครับ ตั้งแต่จุดพลุมานี่ยังบ่มีเสียงตัวใดขันเลยพี่น้อง ตื่นบักอย่างไงเลย เดี๋ยวสิพากันย้ายไม้ครับผม ครับผม ฮอดอีกไม้ครับพี่น้อง ก็สินี่ครับ พากันแยกย้ายกันใส่ละ มอดีที่มีนี่นะครับ ความนั่นของมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาก็ดีจังนึง แยกย้ายกันใส่ง่ายๆครับผม ลุยเลย ใส่จั่งใดก็ได้ นี่แหละที่มีต้นไทรอยู่นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เจ้ามนต์ดำจะอยู่พู้นนะครับพี่น้อง ตีนป่ายูคาครับผม เป็นต้นทม ขันหาแล้วครับผม อาจารย์เสกอยู่พุ้นครับผม ยังบ่ได้ใส่อยู่ ผู้ใหญ่น้อยจักแพงใด เห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนี่แหละ ผู้ใหญ่น้อยก็ได้ เที่ยวป่ายูคาเนี่ยจังใดครับผม บ่แน่ใจ อาจารย์เสกเห็นอยู่ครับผม นั่นๆ ยังบ่ใส่อยู่ ยังง่วงหน้าง่วงหลังอยู่ นกป่าเขารวมเจ้าองค์ดำแล้วครับพี่น้อง เขารวมแล้วครับตอนนี้ เอา ได้ลุ้นแล้วครับผม เสียงนกป่าคู่ครับผม เอา สู้กันอยู่ครับ อยู่ในต้นอยู่ตอนนี้ นกป่าอยู่หน้าซานนะครับพี่น้อง ตอนนี้ นกป่าคู่ยาวคู่หลายครับผม เจ้ามนต์ดำบ่ปากเลยครับ สงสัยจ่มมนต์หยังอยู่บุ บ่ได้ยินเสียงครับ แต่มันเป็นอีหยังอยู่ มันสางอีหยังอยู่ ตอนนี้นกป่ายืนอยู่ใกล้ๆ ซานนะครับผม ทางหน้าไป ผมหันหน้าซานเข้าต้น นกป่าอยู่ใกล้ๆ นะครับผม เอา ลุ้นครับผม แต้มแรกสิมาบ่ เจ้ามนต์ดำ เห็นครับพี่น้อง นกป่าเฝ้าอยู่สามสี่ตัว ไม้เสาหักลงจังได๋ บึ้มลงซื่อๆ ครับผม ตาย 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 ไม้เสาพาเจ้านั่นผมลงครับผม โอ้ย โอ้ คือสิซวยแท้ หักเวิบลงบาดหนึ่ง โอ้ โอ้ย ไม้เสายังคือหักลงซั่น โอ้ เป็นคือหลุดลงซั่น พี่น้อง เบิ่งดูความซวย นกป่าเฝ้าอยู่สามตัว บินออกเบิดเลยครับ อยู่ซื่อก็หักลง ผมส่องกล้องเบิ่งคือยังไวลงซั่น โอ้ยพี่ โอ้ย หักอีหลีครับพี่น้อง โอ้ย ขนปีก หัก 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 โอ้ย ตาย ตายลูก ขนสะเลย โอ้ย แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ตกใจเบิดบาดนี้ อยู่คือหักลงซั่น โอ้ย โอ้ย ความซวยครับพี่น้องเอ้ย นกครับ ความสิเหยียบครับผม โอ้ย แม่นั่นลงตัวน่ะ ง่าไม้พานั่นลงตัวครับ โอ้ย เสียดายดิ โอ้ย ตาย ตาย มื้อสิบ่หมานก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง เสาหักเลยครับผม ง่าพาเอ็นลงครับผม มันง่าที่ใส่นั่น เอ็นลงซื่อๆ นี่ คือเป็นจังซั่น นกป่าเฝ้าอยู่ก็บินออกเบิดเลยบาดนี่ แตกซ่าออกเลย โอ้ย เอาเดี๋ยวสิบอกจารย์เสกแล้วเอานกเรามาใส่พี่เถอะครับผมพี่น้อง ขึ้นแทน โอ้ย เสียดายดิ เจ้ามนต์ดำ <laughs> เจ้ามนต์ดำ โอเคครับพี่น้อง โอ้ย ขนแตกสาเลย เอา แล้วผมจัดการเจ้า คุ้มผาคุ้มแพกันผาก็บ่ได้เอามาบัดนี้ ตาย ตาย โอ้ย ตาย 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 ตกใจบักอย่างไงเลย เอ้ย ไม้หักครับพี่น้อง ไม้หัก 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 เอาให้ผมขออนุญาตแป๊บนึงครับผม ขนสะเบิดครับพี่น้อง ขนเจ้ามนต์ดำครับผมพุ่น โอ้ย นกป่ากำลังสิเหยียบนะครับผม เฝ้าหน้าเฝ้าหลังอยู่ โอ้ย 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 งาผ้าโยดลงมาเลยครับผม งามันเอ็นลงครับผม ลงไฟลงมาเลย โอ้ย ขาดสิบ่ได้ ขาดสิบ่หมาน เอ้ย จักสิขันบ่ขันหมู่บาดนี่ ตกใจอย่างไงเลย <laughs> ผมก็ตกใจว่าผมกับอยู่ซื่อกับพะเนียดก็ควันคือไฟลงเหมือนซั่น ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เร็วๆ เลย ลืมเอาฮอดผ้ามาคลุมเอานก เดี๋ยวสิโทรบอกจารย์เสกมาใส่แทนแล้วครับผม คงสิบ่ใส่ขึ้นแล้วครับผมพี่น้อง เจ้ามนต์ดำผมโอเคครับมื้อนี้ โอ้ย เอ้ย ของจารย์เสกก็โอเคคือกันนะจารย์ จารย์ใส่กกยูคาบ่
กกยูคาเนาะ
โอ้ย ก็แม่นแล้วเนาะ
มันเสียบบ่ซอดเนี่ย ก็เลยบ่เป็นหยังตี้ว่าซั่นเสียบจังซี่
ขัดไว้ซื่อ
เด็กก็บ่ถือกว่านี่
เออ
เด็กก็บ่ถือ ฮู้จักเสียก็เอาไว้แม่มสิแล้วเนี่ย
นี่แล้วอันนั้น
เลย
บ่ใส่
ใบไม้หล่นซื่อๆ ก็ยังบ่ขัน
หัวเสาเอาไปนี่คือบ่นั่นซั่น
ก็จะเฮ็ดเนาะ
โอ้ย เสียดาย โอเคคือกัน ขนสะนะอยู่ใต้ต้นพุ้นนะ
เพราะว่ามันต้องขันกัน คันมันขันจังสิเอาขึ้นได้เด้ ขันบ่ขันเอาขึ้นได้
ใส่ต้นเก่าผมเลยนะอาจารย์ นกเขาดีเลย มันกำลังสิเหยียบ โอ้ย เสียดาย จังแตกคือออกเลยนะ ทั้งสามตัว นกสามตัวบ่ได้เข้ารวม โอ้
นี่ขันก็
นั่นๆ ตัวนึงเสียง ตัวนึงเสียงใหญ่อยู่หม่องที่ผมบอกอาจารย์เอาไปใส่น่ะ นั่นน่ะ ขันอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ย เสียดาย สรุปแล้วโอเคสองครับมื้อนี้ <laughs> โอเคสองเลย พี่นาเอา พี่นาเอามาเทียบพี่นา เอามาเทียบพี่นา เอามาใส่พี่นา จารย์ยกใส่พี่ พุ่นยกใส่ตัวพุ่น
ลองดู
โอ้ย แม่น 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 อย่าลากไปนำเลย เลยผ่าปันพี่ก็ซื้อไป โอ้ย ย่าน ย่าน นกผมย่าน เอาอยู่ครับ เอาอยู่ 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 เอาอยู่
เอาอยู่ดอก บ่กล้าสิตีอย่างเดียวยังบ่หมานดอก
เด่น เอาอยู่ เอา พ่อ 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 อาจารย์พ่อ ของผมใส่ไว้แล้ว ของผมเสาหักครับ ขอรอเลยพี่น้อง
ผู้เสียจะกินหยังดอกพี่
เออ ผู้เสีย
อันเดียวกันเลย สาวบ่หัก
เอ้ย ของผมเสาหัก จบเกมเลยครับมื้อนี้ คันบ่ปีนใส่
ยอดวิถีด้วยกันเถอะ
โอ้ย ออกยอกกินดีไม่ได้เนาะ เออ ทราบว่า
เดี๋ยวมึงว่ามันไวๆ ล้วนไปซื้อมัน
ขนแตกซะพุ่นน่ะ ขนนี่ว่ามัน เออ เอา ลุยลุยลุย เอามันได้
เดี๋ยวพุ่น คือหูฟ้าวซะเนี่ย มันก็ ก็กลัวกลัวอยู่ใกล้ๆมันนกขันแล้วมีซีรีส์อยู่แหละ
ถือว่าใจดีอยู่ถือว่าใจดีอยู่โอเคนะว่ามันยังขันอยู่ วันนี้เราผมอาจจะย่างไปมันใส่น้ำงาไม้น้ำมูนี่ก็ได้
เอาจะจ่อต่ำๆ
เอาลุยต่อครับพี่น้อง ยังบ่หลับครับพี่น้อง ใส่ขึ้นอีกแล้วหลังจากเช็คว่าหันส่งคู่ส่งสู่อยู่ครับผมก็เลยเอาใส่นี่ครับเอาใส่ งางสิไว้เลยหยองต้นไม้ต้นทมหน่อยไว้เลยครับผม ระดับสายตานี่แหละ เช็คมึงว่ามันสิขันเสียงไงบ่ โอ้ย จะแนวเป็นครับพี่น้องขันย่ามมันบ่หมานนี่ปืดแต่แนวสิเป็น เอารุ่นต่อครับผมเป็นยังไงก็ได้คือสิบ่มีนกมาเขามานั่นเพิ่นดกตี้ใส่ไว้ซื่อๆครับผม ใส่ขายเวลาไว้ซื่อนึ่งตะเวนนึ่งอยู่ทีมงานยังบ่กลับทุกคน ก็ใส่เหรียญน้ำเพิ่นไปครับผมเอา รุ่นต่อครับพี่น้อง เอานกจานเสกไปใส่แท่นเจ้า ม่อนดำครับพี่น้องนกป่าเขาร่วมไปแล้วครับผม ตอนนี้นกป่าอยู่ห่างพะเนียดประมาณบ่ถึงเมตรครับผม สู้กันกับนกจานเสกอยู่ นกจานเสกก็อาการบ่ค่อยดีครับเพราะก็โอเคพร้อมๆกันเลยครับผม นับหนึ่งสองสามแล้วก็ตกต้นไม้พร้อมกัน <laughs> ของผมนี่ใส่ถิ่มไว้นี่ครับนี่ต้นต่ำๆนี่แต่ อยู่ขี้ดินนี่ ก็เลย ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับพักฟื้นเพิ่นจักหน่อยครับให้เพิ่นได้ใจจักหน่อยของจานเสกไข่แหน่อยู่เป็นนกปากเบาครับเป็นนกสายมาเล ตอนนี้ก็อัดกับนกปลาอยู่พุ่นครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง ผู้ใหญ่น้อยส่งข่าวมาแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วว่าสั้นจัดแล้ว แต้มแรกแขกหมานของเจ้าองค์บากเพิ่นครับผมตั้งแต่ย้ายค่ายมาอยู่น้ำผู้ใหญ่น้อย แต้มแรกแขกหมานแล้วก็แต้มแรกตั้งแต่มาอยู่สังคมมาตอนสังคมครับผม <laughs> เอาก็ได้ครับผมผู้เหนือผู้ใหญ่น้อยแล้วใส่ไปพุ่นต้นอยู่ค่ายใหญ่พุ่นครับผม เพิ่นลี่อยู่พี่ จนผมบอกเขาไปซ่องเบิ่งนะครับเพราะว่าผมเห็นนกบินเข้าไปแล้วมันเงียบไปเลย บินเข้าไปซื้อพะเนียดพร้อม วันนี้ผู้ใหญ่น้อยเขาไปเช็คแล้วครับว่าเรียบร้อยแล้วไอ้สันโทรมาบอกแล้วครับผม เอาแต้มแรกแหกหมานมายังไข่อยู่ครับผมมีแต้มอยู่มื้อนี้ ส่วนผมกับจานเสียกนี่ยังได้ลุ้นอยู่ นกป้าเข้าไปเฝ้าของจานเสียกอยู่พุ่นนะครับผมยังบ่ได้ติ่งคิงอยู่เปียหน้าเปียหลังอยู่ ส่วนของผมนี่ตั้งเพราะว่าไว้ต้นนี้น้อยนี่ <laughs> ได้ยินเสียงขันโยนอยู่เทื่อหนึงคือสองเดือนเลยล่ะ <laughs> เอ้ย เจ็บคิงอย่างไงเลยพี่น้องเอา สู่ต่อครับผม เอาเจ้า มนต์ดำลงแล้วครับพี่น้อง ปุ่นผู้ใหญ่น้อยมาแล้ว อ๋อ แต้มแรกแหกมันแล้ว ปุ่นยิ้มเปื่อยๆมาเลยจนได้โทรบอกครับผม ว่าเขาบ่เห็นเขาไปซองเมืองนกจะเทืออะไรจนได้โทรบอก มีดไปโดนโพดเว้ย
โอ้ย ข้าคุยโทรศัพท์อยู่
เอา ปงลงให้เบิ่งดูบาดนี่ เบิ่งหน้าตาตนตัวเพิ่นดู เป็นจังได๋
เอ้ย จักสิเป็นแนวใด ว่าได้ให้ได้นำหมู่แหน่ครับหัวหน้า
นั่น นี่แหละครับ โอ้ย แต่ว่าก็สิเป็นนกกรงรวมคือเก่าล่ะ <laughs> กันไปครับ ผู้ใหญ่น้อย บนบักเสียงใหญ่เห็นบ่
จักแล้ว
บักเสียงใหญ่แล้วคู่แล้วโดดเข้าไปเด้
บักเสียงกลางมันหนีบ่
แม่น บักเสียงใหญ่ไปคู่อยู่ในยูคา อยู่ในป่ายูคา แล้วก็โดดออกมาหามัน แล้วก็โดดเข้ามาอยู่ต้นมัน แล้วก็ลวงเข้าใส่พะเนียด
พุ่นมาแล้ว
แม่น
ที่แรกก็ผมสิย้ายมาต้นยูคาใหญ่ต้นนี่ นกเสียงกลางลงมาหาเขา มาเขาล่มแหม ขัดหนุนหลายคือหยังนี่ ผมก็เลยย้ายมา
ก็บ่แน่ใจ แต่ว่าผมเห็นเขาไปออกไปคู่อยู่หั่น แล้วก็โดดเข้ามาในต้น แล้วก็ลวงเข้าพะเนียดเลย
ตอนผมมานั่นมันบินหนีไปแล้ว ตื่นผม
แต่ว่าลายงามอยู่ครับพี่น้อง แตกงาม ลายปีกแตกงามครับนี่ เอาขนข้อหน่อยๆ ลายข้อหน่อยๆครับ เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอก จักสิเลี้ยง
ขนซำนี้น่ะ
เอา สุดยอดเลย หมานแล้ว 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 เอาปลดให้แม่ ยกปลดให้แม่ <laughs> ครับผม ก็สิสรุปคลิปเลยแหละครับผม เพราะว่าอาจารย์เสกเพิ่นเข้าไปเอานกอยู่ทางด้านหลังผมพุ้น บ่มีหยังครับผม ไล่ออกเลย ค่ำแล้ว เพิ่นก็สิได้กลับบ้านกลับซอง อาจารย์เสกเพิ่นก็สิกลับบ้านเสริมครับ ส่วนผู้ใหญ่น้อยก็สิกลับทางบ้านดุงพุ้นครับผม คำชะโนด เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับผู้ใหญ่น้อยก็ลุยกันมาแต่เช้าครับผม เจ้ามนต์ดำผมก็โอเคครับมื้อนี้ โอเคต้นไม้ โอเคต้นไม้ <laughs> เศร้าฮักคอเลาะ <laughs> เออ ของจารย์เสก ของจารย์เสกก็ตกลงมาคือกันพร้อมกันเลย
โอ้ย บอกอยู่นี่เฮ็ดนกตกลงมาอีก
โอเค โอเค มา ของจารย์เสกก็โอเคต้นไม้พร้อมกัน
มันจะขันบ่ล่ะบาด
ขันอยู่ เอาไปเช็คอยู่ ไปห้อยไปนี่
ต้นน้ำตำมา โอ้
<laughs> ถือว่าโอเคครับผม เจ้ามนต์ดำก็เดี๋ยวพาเจ้ามนต์ดำกลับไปพักฟื้นครับผม ส่งสิอาการเจ็บอยู่
ดิ่งไปสุดท้าย
โอ้ย ดิ่งไปสุดท้ายเลย
โอ้
เรียบร้อยเลย เห็นนั่งลุ้นอยู่ นกกำลังสิเหยียบ เหลืออยู่ประมาณจักศอกหนึ่งแหละ เต้นหน้าเต้นหลัง ไวลง นกแตกออกทั้งสามตัวบัดนี้ นกเข้าสามตัว ออกคนละฝั่งเลย
โอ้ย
เข้าไปกอกอันยออยู่ขี้ขนแตกซะ
โอ้ย
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ามนต์ดำด้วยครับเด้อ จักสิฟื้นยามใด <laughs> โอ้ โอเค อย่างงามเลย คันแม่นมี
เนาะ
คันมีติดกล้องคือสิงามนี่ ถ้าลง
ลงไล่อึดอยาก
โอ้ ม่วนลงเลยนะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับผู้ใหญ่น้อยและก็อาจารย์เสกต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ